โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ อ่า เราเอาของมา อ่า นี่ไง เราได้เกาะหมวกที่ดีกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็ โอ้ ชุดเกาะที่ดีกว่าเดิม อ่า สวยเลย นี่ใส่อันนี้นะฮะ ดูเป็นแบบอาเซอร์ไลนะฮะ ชาวทะเลทรายนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ แล้วเรา เราก็เก็บพวกนี้เดี๋ยวเอาไปขาย เออ นี่ มีเงินแล้ว ใน part นี้นะฮะ เราก็มีคาราวานแบบคาราวานจ้างเป็นของตัวเองแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ วิธีการ ไป เราไปที่เมืองใหญ่กันเลย นี่เลือดเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาคนก่อน คนตายนะฮะตะกี้ คนยี่สิบสองคน น่า น่าจะเสียชีวิตไปสองคนนะตะกี้ จากเหตุการณ์ตะกี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองคาราวาน ลองจ้างดู อ่า ไปที่ชุดเกราะนะฮะ ชุดเกราะนี้ที่เราไม่เอาแล้ว ขายให้หมด อันนี้เราไม่เอาขายนะฮะ นีโร่ไม่เอาขาย ดาบ อาวุธไม่เอาขายให้หมดนะฮะ อ่า ประมาณนี้ เราได้มาถึงสี่ร้อยเลยนะฮะ โอเค มา เอ่อ แม่ทัพของเราตะกี้ก็อยู่ในกองทัพของเราอยู่แล้วนะฮะ เราก็พาแม่ทัพมาที่พ่อค้าคนนี้นะฮะ คือเราสามารถเลือกได้เลยนะว่าคนไหน เราก็ลองจิ้มเอาดูนะฮะ พอคุยกับเขาดูว่ามีเขามีข้อเสนอที่จะให้จ้างคาราวานหรือเปล่านะ เราก็ต้องดูแค่ตรงนั้นแหละนะฮะ นี่อันที่สองนะฮะ แล้วก็อันแรกหรือว่าจะเอาอันที่สองก็ได้ อันที่สองก็คือมันจะเสียเงินเยอะกว่าเดิมนะฮะ แต่ว่ามันจะให้ทหารในการเฝ้าคาราวานอะเยอะนะฮะ อันนี้ทหารในการเฝ้าก็น้อยนะฮะ น่าจะประมาณสามสิบอะเป็นอย่างต่ำนะฮะ อ่ะ พอเราจ้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกน้องเราเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นคาราวานนะฮะ พอเรากด พอเรากดพักผ่อน พักผ่อนในเนี่ย ในเมืองอ่ะ เดี๋ยวลูกน้องเราก็จะวิ่งออกไปนะฮะ ออกไปค้าขาย เนี่ยลองดู นี่เห็นไหม เห็นไหมฮะ ลูกน้องเราวิ่งไปละ ความเร็วของคาราวานลูกน้องเราก็จะอยู่ที่ หกจุดศูนย์ นะฮะ คือโคตรเร็วอ่ะ หกจุดศูนย์ อ่ะ เร็วสุดละ ดูดิ ไปแล้วนะฮะ นี่คือลูกน้องเรา เราจะติ๊กเอาไว้ก็ได้นะฮะ นี่ ติ๊กเอาไว้เวลาเราอยู่ไกลจากลูกน้องเรา เราก็สามารถดูได้อย่างนี้ นี่เห็นไหม เราก็จะเห็นว่าเขากำลังเดินทางอยู่นะฮะ นี่ ก็จะเห็นว่าเขา จากเมืองคูยาสเนี่ย เขาก็ส่งสินค้านะฮะ ไปยังเมืองต่างๆนะฮะ นี่ ดูดิ มีหลายเมืองเลยนะฮะ เนี่ยเขาก็ส่งไปทั่วแหละนะฮะ แวะเมืองนี้แล้วก็ เนี่ยแวะเมืองนี้ก่อน เอาสินค้า แล้วก็ไปเมืองอื่นต่ออะไรแบบเนี้ยนะฮะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เงินดูดิ บวกนะฮะ บวกสองร้อย สองร้อยแปดสิบสองนะฮะ ก็บวกอยู่ตลอดนะฮะ ถ้าเกิดว่าสินค้าที่ได้กำไรสูงกว่าเดิม มันก็จะบวกเพิ่มมากกว่าเดิมอีกนะฮะ นี่อย่างนี้ คือแบบเราได้เงิน auto auto เลยนะฮะ ณ จุดนี้ อ่า จากนั้น พอเรารู้สึกว่ามีคนเริ่มเยอะแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ หาอุปกรณ์ในการตีบวกดาบอะไรแบบนี้ได้นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีการตีบวกดาบอะไรเป็นยังไงนะ แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่า part นี้จะได้ดูหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าโอเค เดี๋ยวเราลองทำกันดูนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไหนๆ ผมจะไปทางฝั่งนู้นละ เอาสินค้าไปด้วยแล้วกัน สักหน่อยหนึ่ง อันนี้ไม้เราจำเป็นต้องมีนะฮะ ในการทำฐานนะ ไม้จำเป็นต้องมี โอ้โห ไม่มีอะไรที่แบบ ไม่มีอะไรที่คิดว่าน่าจะขายได้เลยนะ โอเค เราเอา ปลาไปแล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ไม่รู้จะได้ขายหรือเปล่านะ ไป ไปดูฝั่งนู้น แต่ผมมองว่าเงินก็ เอาจริงเงินก็ยังไม่ ไม่พอนะฮะ เนื่องจากว่า เหมือนถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำดาบอะ มันค่อนข้างจะใช้งบเยอะเว้นแต่ว่าจะเป็นดาบที่แบบว่าดาบไม่ค่อยดีอะ เออ ดาบปกติธรรมดาอย่างนั้นอะ ซึ่งก็ทำได้นะฮะ แต่ว่ามันก็ มันก็ มันก็ได้เงินน้อยไงนะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยว มาลองส่งปลา อื้อหือ นี่คือแบบได้กำไรนะครับ นะฮะ เนี่ย ทั้งๆที่เมืองอยู่ติดทะเลนะ โอเค ผมขาย เออวะ เมืองอยู่ติดทะเลแท้ๆ เนี่ยที่เราต้องอัพนะฮะ เอ่อ เอาอะไรก่อนดีนะ อืม หรือเปลี่ยนจากหน้าไม้เป็นเป็นเป็นคนธนูดีดีดีไหมอ่ะ เพราะว่ายังไงเราก็เล่นธนูเนาะพูดถึง แล้วก็แค่อัพวิ่ง สักหน่อย อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ ว่าจะเอาแบบไหนดีหรือแต่ว่าถ้าเกิดว่า เราอัพม้ากับธนูเนี่ยเราเราไปที่คุไซคาเนตแล้วเราไปเอาคนม้าธนูอย่างเดียวเลยก็ได้นะพูดถึง แต่คนม้าธนูน่าจะไม่รู้สิ ไม่แน่ใจนะฮะว่าจะจะดีเท่า จะดีเท่าเอ่อพลหน้าไม้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจว่ามันจะดีเท่าหรือเปล่า หรือหรือพลธนูยาวนะฮะผมไม่แน่ใจว่ามันจะดีเท่าหรือเปล่า เพราะว่าม้าธนูกับธนูยาวเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันอีกนะธนูยาวเนี่ยจะยิงได้ไกลกว่า damage เจาะเกราะจะรุนแรงกว่านะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหน้าไม้เนี่ยจะรุนแรงที่สุดนะครับผมแต่ผมไม่ได้อัพหน้าไม้เลยไงประเด็น นะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมันจะดีหรือไม่ดียังไงนะฮะโอเคไม่เป็นไร <coughs> เดี๋ยวเรามาดูว่า มีสินค้าอะไรบ้างนะฮะ <coughs> ผลไม้นี่ไปขายคูยัดได้สิบแปดโอ้โหโคตรโหด ได้เก้า อืม ผมมองว่าเอาจริงๆเรายังทำดาบอะไรไม่ได้เนาะตอนนี้เนาะ แค่แค่เพียงว่าเราต้อง อืม คูยัดแปดสิบกว่า คือคือตอนเนี้ยเราเพียงต้องเก็บเงินนะฮะเก็บเงินให้ได้สักหนึ่งอีกอีกสักหนึ่งหมื่นอ่ะผมว่านะถึงจะทำได้นะ อันนี้แน่นอนว่าต้องเต็มอยู่แล้ว สองพันกว่า เอาผลไม้นี่ไปขายคูยัดดูนะผมไม่แน่ใจว่าจะได้กำไรหรือเปล่า พันหนึ่งพันห้าร้อยไปพาไปขายคูยัดดู เราเสียไปหนึ่งพันห้าร้อยนะ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดบาทประมาณนั้นน่ะ ตีไปซะว่าเราเสียหนึ่งพันหกร้อยแล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองไปขายดูได้เท่าไหร่ เราขายสินค้าที่มีจำนวนเยอะๆก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันมันไม่สับสนนะฮะ อันเดียวไปเลยเนี่ยอย่างเช่นนั้นเนี่ยอันเดียวไปเลยลองดูอุ้ยสามสิบโอ้สามสิบเอ็ดบาทนะ ซื้อมาอันเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ตะกี้ไม่เท่าไหร่เองนะแต่ว่าขายอันละสามสิบกว่า อือหือ level up เลยอะ ดูดิ <laughs> level up เลยวะ ทีเดียวรู้เรื่องนะ อืม เจ๋งดีนะฮะ อันนี้เรา ที่เหลือนี่ไม่รู้จะ จะ จะอัพอะไรนะ เดี๋ยวไม่เป็นไร รอดูไปก่อน เก็บไปก่อน สามพันแล้วนะตอนนี้ อืม อืม ยี่สิบสอง อุ้ย โอ้ อันนี้ได้อยู่นะ สวยเลยนะฮะ เพียงแค่ซื้อม้ากับลาอะ ประมาณนี้ สองพันหกร้อยสามสิบห้า อะ ลองดู ลองดูว่าเราจะได้กำไรหรือเปล่า ไป วน วนอยู่สองเมืองนี้แหละ <laughs> ถ้าได้กำไรก็ดี ถ้าไม่ได้กำไรก็ซวยไปนะฮะ แต่ความเร็วม้าอยู่ที่ สี่จุดหก ไม่น่าจะมีใครมาขายตัดหน้าได้นะ แล้วเมืองอยู่ใกล้แค่นี้เอง แต่ก็ไม่แน่นะ ต้องระวังหลายด้านมากเลยอะ ต้องระวังด้านความเร็วด้วยอะไรด้วย โอ้โห เมื่อกี้ มันบอกว่าขายได้สามสิบกว่าใช่ไหม โอ้โห อันนี้ขายได้ยี่สิบสองนะ ขึ้นมาสามพัน โอ้ ก็ดีอยู่นะผมว่า คือมันขึ้นทีละนิดนะฮะ แต่ แต่มันก็ดี ดีกว่าไม่ได้กำไรนะ อันนี้คือยังถือว่าเรามีกำไรอยู่นะฮะ อืม โอเคนะฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมกันด้วยนะฮะผม สวัสดีครับ